สวัสดีค่ะมะม่วงเปรี้ยว วันนี้ พาไปทุกคนกินแซ่บๆคักๆนะคะ
อยู่พัฒนาการตัดใหม่นะครับ
มะม่วงชอบร้านเนี้ย ตำกระมุก
อะไรนะ
ตำกระมุก ตำกระมุก
ไม่ใช่ครับ
ต
ตำกระชูด
ำกระโช วันนี้จะกินส้มตำเพราะว่ามะม่วงปกติร้านเนี้ยกินส้มตำชอบมากเลยนะคะ
การมะม่วงเปรี้ยวนะครับก็ต้องมีอะไรที่มันแบบ ไม่ธรรมดา
ใครบอก
ปกติมากินส้มตำคุณต้องสั่งอะไร
ส้มตำหมูยอ หมูย่าง ฉันชอบอีสานอาหารอีสานเลยอ่ะ
แต่ว่าเนี่ยวันนี้เราจะมาลองอาหารพื้นบ้านอีสาน เมนูแรกมาเลยครับ เมนูแรกนะครับที่จะให้มะม่วงได้ลองชิมนะครับ
โอ้ดูเจ็บมากเลยอ่ะ
น้ำเปล่า แซ่บไหม แรกเป็นยำก่อนเลยนะครับ
ปกติชอบยำอ่ะกินยำเนี่ยคุณเคยกินไหม
ยำใช่ไหม เคย
อ๋อ มะม่วงเปรี้ยวจะแซ่บคักๆนะคะ นี่คืออะไรสีขาวๆอ่ะเหมือนข้าวเลยนะ
มันก็เป็นไข่อ่ะ
ไข่ อะไร
อร่อยไหมเคี้ยวแล้วมันจะมันๆฮะกินแล้วเคยกินแล้ว
เดี๋ยวคุณกินก่อนไหม ลองกินให้ดูหน่อย
นี่ เมนูแรกนะครับ แซ่บๆเลยนะครับ ขออีกคำได้ไหมเน้นๆเน้นๆอีกคำ
ไม่
ฮะ
รู้สึกไม่ดี
รู้สึกไม่ดีอ้าวทำไมอ่ะ
ก่อน
อันนี้คือยำไข่มดแดง รู้จักไหม
อะไรไม่รู้จัก
ไข่มด
ไข่มด
มด
แอน ยา ยา ยา
อะไรครับ เดี๋ยวอร่อยไม่ใช่เหรอ
หมุดมีใครยังไงขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้
ใช่มดตัวใหญ่ไง
โอ้โห แล้วก็ฝังไม่เคยได้เห็นว่าเนี่ยกินด้วยอ่ะ
ก็ กินไปแล้วไง
แล้วก็ไม่เคยเห็นนะแหว จริงหรือเปล่า ทุกคนนะคะนี่ไข่มดหรือเปล่าจริงปะ
ไม่เคยกินหรอ
ไม่เคยกินไม่เคยเห็นด้วย
อุ้ยแซ่บมากอันนี้
อันนี้ก็เปลือกใช่ไหม
นะครับนี่เป็นซอยจุ๊ แต่วันนี้ คุณต้องไม่กล้ากินแน่เลย เนื้อดิบแล้วก็จิ้มใช่ไหม เห็นก็ชอบกินกัน โอเค
ทุกนะคะ เพราะว่าเข้าใจหน่อยครับเพราะว่ามะม่วงไม่เคยกินอ่ะ
เรามะม่วงเปรี้ยวเราต้องสนุกเฮฮานะครับ โอเคไหมครับ
ยังไม่โอเคข้างในฝันมาติดอยู่อ่ะ
อ๋อติดฟันอยู่
เราบุญไม่ได้ด้วยอ่ะตอนนี้รู้สึกยังไงรู้ไหมคะเขาเว้นหัวในรถ
เวียนหัว ผมล้อเล่น
เราเล่นใช่ไหม แค่อะไร
กับเมล็ดพืชของต้นไม้ เม็ดสีขาว
แต่ว่ามันกินไม่ดีอ่ะ
เอา
มัน
ให้กันหมด
ทำดีกว่าเขาไม่เชื่อขอโทษนะคะนี่คืออะไรคะเป็น
เมล็ดพืช
อย่าพูดบอกว่านี่คืออะไร
เมล็ดพืช
ไข่มดแดง
ปกติกินได้ไหม
กินได้
กินได้เหรอคะแต่ว่าปกติคุณชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบเหรอคะ โอ้
ชอบเขากินกันทั่วไปนะ
ก็ถ้าไม่คิดว่าเนี่ยคือมันมดไข่อะถ้าไม่คิดนะกินแล้วก็โอเค แต่ว่าฝังแล้วแล้วก็มันไม่เคยกินอะชีวิตอะก็เลยมันตกใจมากเลยนะคะ
ลองชิมดู
ลองชิมแล้วค่ะ
มีประโยชน์ไหมไข่มดแดงมีประโยชน์ไหมบอกเขาหน่อย
มีประโยชน์ไหมคะ มียังไงคะ
ประโยชน์คืออะไร
ไม่มีแน่ๆ
มีโปรตีน มีโปรตีน
อ๋อ
แล้วก็มีความอร่อย
ถ้างั้นกินไก่ดีกว่า
กินไก่ดีกว่า โอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ
อาหารยังไม่มา ซอยจุไม่กินเหรอเมื่อกี้ซอยจุแค่
จู
ซอยจุก็เรียกซอย
เจียว
ไม่ใช่จุไม่ใช่จุ
ไม่สุกกินไม่ได้
ไม่สุกกินไม่ได้โอเคผมว่า
แต่ว่าซื้อสิกินเยอะแยะเลย
แต่ซูชิกินได้ พักเบรก
อันนี้ส้มตำใช่ไหมคะต้องกับอ๋อขอข้าวเหนียวด้วย
พักเบรกเพราะว่ามะม่วงอารมณ์ไม่ค่อยดีนะครับ
ลาลาลาส้มตำส้มตำลาลา
ทำให้อารมณ์ดีก่อนนะ
ส้มตำส้ม
เอาเมนูเบรกอารมณ์ก่อนนะ
ส้มตำ
ขอดูใกล้ๆหน่อยโอ้ยที่นี่อยากจะบอกว่า
ส้มตำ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 ตำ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 
เสร็จยังครับอยากจะบอกว่าเมนู ตำที่นี่นะกินมากเลยนะแซ่บมากนะ
โอ้ยอร่อยมากเลยนะเนี่ย
แซ่บมากพ่วง
มะม่วงอ่ะ ไม่ใช่ว่าทุกร้านอะกินส้มตำไม่ชอบแบบนี้นะคะ จริงๆอร่อยจริงๆคืออร่อยจริงๆร้านนี้อันนี้ส้มตำหมูยอ
เดินไปสั่งเพิ่มมาให้มะม่วงอารมณ์ดีก่อนนะครับ
อืมอืม
เป็นไงบ้างครับ
อร่อย
อร่อยมากเลยใช่ไหม
ส้มตำกับต้องกินข้าวเหนียวค่ะ อ๋อ โอ้ แซ่บค่ะค่ะ
โอเคนะอารมณ์ดีแล้วนะ
ดูดีนะคะ จิ้มจิ้ม
อารมณ์ดีแล้วยังครับ
หอมดีค่ะ
อ่ะอันนี้เมนูอะไรครับผม
โอ้ ย
อะไรนะ
โอ้
จีโปม จีโปมมันกินยังไงครับ กินได้ทั้งตัวเลยครับ เขาบอกอร่อยที่สุดเลยนะ
โอเคคุณลองกิน กัดนิดเดียวขาอะไรเป็นเนี่ย แม่ลองแม่ลองฉันไม่กินแม่ลองแม่ลอง
กินด้วยกันมา
มานี่มานั่ง
พร้อมกัน
แม่ โอ้ย
โอเคนะ
จับให้หน่อย
อ๋อหลับตา
ไม่กิน
หลับตาหลับตากินขาแค่ขาแค่ขา
ไม่หลับตา
เอาขาขา
ไม่หลับตาบอก
อันนี้น่อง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  แค่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว <laughs> แล้วกัน
ให้ฉันกินเอง
โอเค กัดใหญ่ๆหน่อยสิ
โอ้
เหมือนไก่ทอดนะ
เดี๋ยว
ลองเอาตัวไหม
ไม่
เอาตัวหน่อยดิ
ไม่เอาแต่อร่อยค่ะ
อันนี้ใบมะกรูด
ไม่กิน
ใบมะกรูดใบไม้ใบมะกรูดหอมเป็นสมุนไพร
อ๋อ อ๋อใช่
กินแล้วช่วย โอเคไหม
แต่ว่าอันเนี้ยถ้าหลับตาอันนี้ไม่ให้ดูแล้วก็กินอ่ะโอเคอร่อยค่ะแต่เห็นแล้วไม่น่ากินเลยอ่ะ กินได้ยังไงอ่ะ
งั้นสับมาให้ไหมเดี๋ยวไปสับมา
ไม่เอา
มะม่วงอยากเห็นใช่ไหมว่ากินเขากินกันยังไง ลองกินให้ดูหน่อยครับ
จิบเลยไหมจิบเลยค่ะมีเสียงกรอบๆไหม
โอ้โห
โอ้ย
กัดแบบนี้เลย
เก่งจังเลยอ่ะ โอ้ย
อร่อย อันนี้อร่อยมากเลยนะคะ
อร่อยมากมะม่วงลองดูหนึ่งคำ
อันดับหนึ่งเลย
ไม่ได้
ลองกินดูอีกคำหนึ่งครับ
ขอโทษ
ขออีกคำ
ค่ะไม่ได้
ขออีกคำอันนี้เรียกว่าอะไรนะ
จิบปก
สองตัวได้ไหมสองตัวได้ไหม
จิบป่ง
พร้อมกันเลย
สองตัว
สองตัวได้ไหมโอ้ย
นี่กินเลย
สองตัวได้ไหมก็
นี่ไง
สองตัว
สองตัว
โอ้โห
โอ้ ปกติคุณกินเยอะไหมคะหมายถึงว่าคุณสั่งเยอะไหมคะนี้
สั่งเยอะอยู่ มันหายากค่ะ
หายากเลย
หายากนะ
อันนี้คือ มะเร็งใช่ไหมคะขอช่วยกินให้หน่อยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วตอนนี้ก็มาถึงเมนูสุดท้ายแล้วนะครับ
อ๋อเหรอ
ที่จะได้ให้มะม่วงมาลองกันนะครับอาหารพื้นบ้านของเรานะครับ
เผ็ด
เป็นปลาหายากชนิดหนึ่งนะครับ
เหมือนใกล้เลยนะ
อร่อยไหม
เดี๋ยวมีกระดูก ปลาทำไมมีกระดูกใหญ่
มันเป็นปลาหายากชนิดหนึ่ง
นี่ ปลากระดูกเหมือนไก่เลยนะ
มาจากแม่น้ำอเมซอน
อ๋อเหรอ ทำไมมันน่ากลัวหรือเปล่าวะ เนาะ มันกว่าลอยเหมือนไก่เลยอ่ะ
โปรตีนนะ
ไม่ใช่ปลาแต่ว่าเหมือนไก่อ่ะ
เหมือนไก่
คืออะไรอ่ะ
รสชาติก็เหมือนไก่ใช่ไหม น้ำจิ้มแซ่บไหมแซ่บน่าดูเลยนะนี่นะ
ก็อร่อย
จริงๆมันก็เป็นเมนูที่ไม่ได้แปลกอะไร เขาก็กินกันทั่วไปแหละ เป็นกบทอด
5, 4, 3, 2, 1.
คุณกินหมดแล้ว คุณไม่ต้องกินอะไรแล้วเพราะคุ
เมื่อกี้มานี่มานั่ง
ณกินหมดแล้ว
นั่ง มานี่มา
เอาโอเค เราสัมภาษณ์ก่อน
ไม่
เป็นยังไงบ้างอาหารพื้นบ้าน อาหารพื้นบ้านอีสาน
บางคนชอบ
มะม่วงเปรี้ยวไม่เอาแล้วเหรอ
แหม
ไม่เอาแล้วเหรอ
บอกก่อนทุกอย่างเตรียมใจอ่ะ
โอเค สนุกไหมวันนี้
เคยสัก คุณสนุกไม่ใช่ฉัน ดูนั่งดูแล้วก็หัวเราะกัน แหม
ปกตินะมีต้มอึ่งด้วยนะ ไข่กบอะ ไข่กบ
โอ้กินด้วยเหรอ
เขากินกันอร่อยมากเลยนะ
เหรอ
ขอช่วงนี้หมดฤดู ไม่เลยคุณเลยโชคดีไป
อ๋อโอเคตอนนี้ส้มตำกินหมดแล้วนะคะ
แต่ก็จะบอกว่าที่นี่ก็มีอาหารหลากหลายนะอาหารธรรมดาก็มีอาหารส้มตำอาหารอะไรเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าวันนี้อยากจะให้มะม่วงมาลองอาหารพื้นบ้านที่นี่กันที่ร้านตำกระฉูด
ดีค่ะ ถ้าลองกินอะไรเป็นเนี่ยก็ชอบมาที่นี่เลยค่ะ ดีค่ะ <laughs> ก็สนุกสนุกนะคะวันนี้เกต้องไป อีพีหน้ามะม่วงจะไปไหนไม่รู้ผู้จัดการอ่ะเขาเลือกเอง
ผู้จัดการ
มะม่วงแค่ไป มะม่วงเปรี้ยวนะคะ วันนี้นะคะก็
โอเค
เซฟๆกักๆนะคะ
เต็มคักๆเลยอะ
โอเคต่อไปเจอกันอีกทีนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ I love you
Subscribe ให้ด้วยนะ รายการแล้ว
มะม่วง เปรี้ยวเจอกันนะคะ
เจอกันนะครับ
บ๊ายบายทุกคนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
บายบาย
ไปไหนครับยังไม่จ่ายตังค์ฮะ
อ๋อใจตังยังไม่ใจตังหรอแม่
ยัง
ตังไม่อิ่มเลย
ยังไม่อิ่มเลย